สวัสดีค่ะบิ๊กนะคะ วันนี้บิ๊กมาเที่ยวงาน Big Bad Wolf บิ๊กรู้จักงานนี้เพราะว่ามาจากในสื่อโซเชียลค่ะ เห็นใน Facebook นะคะ ตอนเข้ามานี่คือด้วยความที่ว่าเป็นคนชอบหนังสืออยู่แล้วนะคะ ตื่นเต้นมาก หนังสือเยอะมากค่ะ ก็อยากชวนทุกๆ คนที่มีครอบครัวมีลูกหรือว่าเป็นคนชอบหนังสือหรือไม่ชอบหนังสือ ก็ลองมางานนี้กันนะคะ เพราะว่าจะมีหนังสือหลาย ๆ อย่าง คุณต้องได้กลับไปอย่างน้อย2-3เล่มแน่นอนค่ะ สนุกมาก ๆ นะคะ ยังไงเชิญมานะคะ ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ
ค่ะ ก็รู้จักงานนี้ผ่านทางเฟซบุ๊กค่ะ แล้วก็พอเข้ามาก็ประทับใจมากเลยค่ะ เพราะมีหนังสือเยอะมาก แล้วก็หนังสือภาษาอังกฤษที่หาไม่ได้ตามร้านทั่วไปก็มีเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ประทับใจมากค่ะ
Hi guys, my name's Mark. I'm down here with Send It. Send It, we're one of the delivery companies down here at the book event. The book event here is amazing. If you look at all the books that they got, massive variety, ridiculously cheap. A lot of things here are from 100 baht to about 300 baht. So, you're saving about 80 to, 70 to 80% on everything you're getting. A lot of people, you should be reading a lot more, learning a lot more. And down here, it's pretty much going to cater to everything that you need. So come down, check out, grab a few books. We'll get a lot of books. And if you need help sending it home, you can send it with me as well.
งานหนังสือยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทยสำหรับภาษาอังกฤษโดยเฉพาะนะคะ Big Bad Wolf ก็ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว เรามีความภูมิใจมาก เพราะว่างานนี้เป็นงานที่เป็นครั้งแรกในประเทศไทยที่เราจะเปิดฮอลล์ให้มีการเข้ามาเลือกซื้อหนังสือได้ 60 ชั่วโมงต่อเนื่องกัน เรามีหนังสือเยอะแยะมาก มีทุกประเภททุกชนิด หนังสือทุกประเภท เราต้องการให้ทุกๆคนเนี่ยมีความสุขในการอ่าน เพราะฉะนั้นขอเชิญทุกท่านนะคะ มาตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาในวันธรรมดา แต่ถ้าเป็นวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะ ขอบคุณนะคะค่ะ